นะคะกระดาษสีคุณครูมีนะลูกใครจะเอานะคะทำเป็นดุมเสื้อเห็นไหมลูก อ่าต่อไปเงาะก็ทำได้เงาะปลากระเป้าน้อย อ่า อ่าเหมือนปลาปลากระเป้าเห็นไหมลูก อ่า ต่อไปเป็นสละ ผลสละรู้จักผลสละไหม อ่า สละคู่ซีสีกันไปด้วยกันนะคะเพื่อนสนิทกันคำว่าซีนะคะ ต่อไปเป็น ผลล่มละมุดรู้จักผลละมุดไหมลูก อ่าผลละมุดที่เรามาทำเป็น เป็นผลล่มแล้วก็มี กระดาษทำเป็นเป็นร่มนะคะ เดี๋ยวจะใช้ถุงก็ได้นะคะ ใช้ถุงก็ได้นะคะ อืม ต่อไปเป็นกีวี นะคะหนูน้อยกีวีจะจบที่ภาพนี้ที่หนูน้อยกีวี ตอนนี้เหลือเวลายี่สิบนาที นะคะอ่ะคุณครูไม่สาธิตแล้วให้หนูปฏิบัติเลย นะคะ ให้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมเลยค่ะ คิดว่าทำได้ไหมลูกให้ดูตัวอย่างนะคะ หนูออกแบบในกระดาษก็ได้ลูกว่าหนูจะทำอะไรนะคะจะทำอะไร ทำภาพไหน ฝากคุณครูที่อยู่ปลายทางให้คะแนนด้วยนะคะวันนี้คะแนนเต็มสิบคะแนนนะคะคะแนนเต็มสิบคะแนน คะแนนในการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ห้าคะแนน นะคะคะแนนในการปฏิบัติกิจกรรมแล้วก็ตรวจผลงานอีกห้าคะแนนรวมทั้งการทำความสะอาดพื้นที่ด้วยนะคะ วันนี้ห้องนี้มาครบไปลูก ขาดใครคะลูก ใครนะคะ พายชมพูคนเดียวเหรอลูก ภูวนันท์ มีภูวนันท์แล้วก็พลายชมพูแล้วใครคนนะคะ พัชราภา วันนี้นักเรียนน่ารักมากเลยทุกคนมีวัสดุอุปกรณ์มาพร้อมนะคะ ค่ะ ใช้กระดาษสีดำทำได้ลูกดัดแปลงได้คุณครูมีกระดาษสีดำมาให้ มีกระดาษสีขาวแต่กระดาษสีดำเล็กๆทำเป็นตา แล้วกระดาษสีขาวไว้วงนอกรอบนอกเป็นตาขาวนะคะหนูดัดแปลงได้ไม่จำเป็นจะต้องมี ลูกตาปลอมลูกถ้าใครไม่มีนะคะดัดแปลงได้ ทำให้เสร็จในชั่วโมงนี้นะคะใครทำเสร็จสวยงาม ได้นำเสนอผลงานรับไปเลยสิบคะแนนเต็ม นักเรียนแบ่งปันของกันได้นะคะ แต่ไม่ใช่มาขอเพื่อนทุกครั้ง เพราะว่าไม่เตรียมไม่ได้นะลูก แล้วก็ไม้จิ้มฟันของแหลมคมอย่าลืมเก็บให้หมดทุกชิ้นส่วน นะคะ ถ้าหล่นที่พื้นแล้วหนูไม่เก็บ มันจะทิ่มเท้าหนูได้นะคะ นักเรียนหากระดาษมีกระดาษ เอ สี่ ไหมลูก กระดาษรีไซเคิลก็ได้เอาวางที่โต๊ะแล้วก็ใช้ เมื่อเสร็จแล้วนำผลงานระวางทับ บนกระดาษนะคะ เอาทำไปเลยลูกทำไปเลยทำอะไรก็ทำไปเลยค่ะ เหลือเวลาสิบห้านาที ไม่ลูกเวลาผ่านไปไวมาก อ่าใครจะให้คุณครูทำรองเท้าให้หนูก็นำฟักทองมาได้เลยลูก ใครไม่มีถั่วฝักยาว ทำแขนขา อ่าแล้วเรียนดูวิธีการตัดนะคะ วิธีการตัด ฟักทอง นะคะลูกตัดฟักทองทำเป็นรองเท้านะคะ นักเรียนดูนะลูกใครมีฟักทองมานะคะ อ่าตัดเป็นชิ้นเล็กๆลักษณะนี้นะคะ นักเรียนใช้มีดระมัดระวังในลูกใช้มีดนะคะเฉือนลงไปเลยลูก แล้วอีกข้างหนึ่งเราก็วัดขนาดของ รองเท้าให้เท่ากันนะคะ ได้แล้วลูกสองข้าง นะคะสองข้างส่วนขาหนูก็ใช้ถั่วฝักยาวค่ะ ตัด ให้เท่ากันนะลูกขาสองข้างต้องเท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันก็เป็นคนพิการไม่ได้นะลูกต้องเท่ากันนะคะ แล้วก็ใช้ ไม้จิ้มฟัน เสียบลงไปนะคะ อ่าเสียบขาข้างนี้ นะลูกนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันสองอันนะคะ แล้วก็ไปเสียบที่ตัว ตุ๊กตาที่เราทำนะคะ